วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด -19 ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีตักบาตรสามเณรบวชใหม่และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขพิมานติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันอังคารที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2564 กับผมรณกรเอี่ยมคำชัยและทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ได้นะครับทางช่อง GBN รวมไปถึงสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองนะครับ เช่นเคยครับในวันนี้บุญนิวส์มีข่าวสารงานบุญนะครับในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ ข่าวแรกนะครับเป็นกิจกรรมงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาผ่านระบบซูมออนไลน์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด -19 ครับ ระหว่างวันที่ 22-28 เมษายนนี้วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลกและพุทธศาสนิกชนได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่ออธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุขด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำบุญกุศลนี้ก่อเกิดเป็นกระแสแห่งความบริสุทธิ์และความเป็นสิริมงคลแผ่ขยายออกไปให้ประชาชนทุกคนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายโดยเฉพาะโรคโควิด -19 ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก และเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้ประชาชนทั่วโลกที่กำลังประสบสถานการณ์ดังกล่าวสามารถผ่านพ้นไปได้ในเร็ววัน สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์แผ่เมตตาออนไลน์อธิษฐานจิตให้ประชาชนทั่วทั้งโลกมีความสงบสุขร่มเย็นปราศจากทุกโศกโรคภัยปลอดภัยจากโรคโควิด -19 จัดระหว่างวันที่ 22-28 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาผ่านระบบซูมออนไลน์โดยได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั่วโลกและเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญดังกล่าวผ่านระบบซูมออนไลน์โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์ www.zoom072.com ครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีตักบาตรสามเณรบวชใหม่และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขพิมานครับ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรมงานบุญตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่ โดยภายในงานมีพระครูปลัดธวัชชัย ทัชชุตโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงเป็นประธานสงฆ์ได้นำพุทธศาสนิกชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นสามเณรได้แปรแถวรับบาตรจากคณะเจ้าภาพ คณะผู้ปกครองและสาธุชน นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่ทุกท่านที่ได้เดินทางมาสั่งสมบุญกุศลในพิธีตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่ในครั้งนี้ หลังจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างสุขพิมานโดยกิจกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญพร้อมด้วยท่านประธานผ้าป่าได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่กัลยาณมิตรพิมพ์ประภัสสรกัลยาณมิตรโชติกะกัลยาณมิตรสมศักดิ์แจ่มจำรัด และได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดธวัชชัยทัชชุตโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลในพิธีทอดผ้าป่าที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นท่านประธานผ้าป่าเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ตามด้วยคณะเจ้าภาพได้ร่วมถวายผ้าป่าและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ พร้อมกับรับมอบของขวัญที่ระลึกจากคณะสงฆ์ ส่วนสาธุชนได้ร่วมกันถวายบริวารผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ผ่องใสปลื้มปิติในบุญ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานซึ่งผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอรรถพลรสชื่นและร้อยโทนิวัฒน์เสวกฉิม ส่วนพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตผู้แทนนำกล่าวคือผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์ โดยพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่ผู้มีบุญทุกท่านซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้มีบุญได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ณศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้บุญนิวส์นะครับได้มีเรื่องราวดีๆในกระแสโซเชียลมีเดียที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้ครับมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชม3เรื่อง3ข่าวด้วยกัน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมได้ในประเด็นข่าวบุญโดยคุณปาริชาติการเกตครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งในประเด็นข่าวบุญกับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวันคุ้มครองโลกวันที่ 22 เมษายนนะคะที่วัดพระธรรมกายได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์จากทั่วโลกมาเจริญพระพุทธมนต์ยังความปลื้มปิติใจให้เกิดขึ้นค่ะจึงได้จัดให้มีการเจริญพระพุทธมนต์ต่อเนื่องขึ้น 7 วันเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนอกจากนี้นะคะในวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ ทางวัดพระธรรมกายจะได้จัดให้มีพิธีอุปสมบทสามเณร DCI รุ่นที่ 18 ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับสามเณรไปด้วยกัน และในวันที่ 9 พฤษภาคมค่ะ กองอบรมบุคลากรนะคะสำนักเผยแผ่ จะได้มีการบรรยายธรรมะ โครงการพระไตรปิฎกศึกษาผ่านระบบซูม ให้ทุกท่านที่สนใจค่ะร่วมรับฟังด้วยกัน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ทุกท่านคะดิฉันขอย้อนไปในงานวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมาก่อนนะคะ กับภาพพิธีเจริญพระพุทธมนต์ของคณะสงฆ์จากทั่วโลก ที่ถูกฉายผ่านจอ LED ขนาดใหญ่ ณ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์หรือภาพที่ฉายขึ้นหน้าจอซูมของทุกท่านก็ดีค่ะ ล้วนเป็นบุญเป็นสิริมงคลที่เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง กับการที่เราได้เห็นคณะสงฆ์จากทั่วโลกนะคะ ได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตา เพื่อให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุขพ้นภัยพ้นจากวิกฤตโควิด -19 ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงนี้ค่ะจะขอน้อมนำโอวาทของพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ที่ได้กล่าวถึงความสำคัญของการเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ว่าเป็นบทสวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราไปรับฟังพร้อมกันค่ะ
การเจริญพุทธมนต์นั้นถือได้ว่าเราได้ทำกิจกรรมที่สำคัญทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ เพราะในขณะที่เราเจริญพุทธมนต์นั้น ได้ชื่อว่า เราได้ทำสมาธิด้วย เพราะในระหว่างที่เราสวดมนต์อยู่นั้น จิตของเราก็สงบปัญญาของเราก็สงบใจของเราก็สงบ เมื่อเป็นดังนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่สงบมีจิตใจที่เยือกเย็นลงได้ และในบทมนต์ต่างๆก็เป็นบทมนต์ที่มีความสำคัญ ที่จะสามารถที่จะช่วยรักษาจิตใจของผู้นั้นให้มีความร่มเย็นเป็นสุขได้ เช่น บทที่เราสวดสรรเสริญพระพุทธคุณก็ดีคือ อิติปิโสภควาก็ดี บทสรรเสริญพระธรรมคุณเช่นสวากขาโตก็ดี บทสรรเสริญพระสังฆคุณคือสุปฏิปันโน สาวกสังโฆก็ดีนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบทที่สำคัญที่เราสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ชีวิตของพวกเราทั้งหลายต้องยึดมั่นอยู่กับพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ เพราะนั้นเนี่ยเราเจริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนั้นยึดเอาไว้เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับเรายึดพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ในแต่ละบทแต่ละบทนั้นถ้าเราเจริญพุทธมนต์ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความมั่นคงให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้ ดังเช่นในคราวที่เกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงในเมืองไผ่สาลี พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนให้ตรวจรัตนสูตร โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงก็หายไปหมดได้ เพราะฉะนั้น ในช่วงแพร่ระบาดของโควิด -19 ขอให้พี่น้องทั้งหลายอย่าประมาท ทำอะไรก็แล้วแต่มีความไม่ประมาทเป็นที่ตั้ง จะทานอาหารก็ต้องรับประทานด้วยความไม่ประมาท จะอยู่ร่วมกันก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ความไม่ประมาท อย่าให้เกิดขึ้นในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามกับพวกเราทั้งหลายต่อไป ขอให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจงหายไปเพราะอำนาจแห่งคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือที่เขากล่าวกันว่าที่กล่าวกันว่าพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้า สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสังฆเจ้าขอโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย จงพินาศหายไปโดยฉับพลันหรือโดยเฉียบพลันแก่และอย่าได้เกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยประการทั้งปวงขอเจริญพร
ได้รับฟังแล้วก็ได้เห็นถึงความสำคัญกันอย่างนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมท่านใดค่ะ อยากร่วมอนุโมทนาบุญกับพิธีเจริญพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตแผ่เมตตาของคณะสงฆ์ทั่วโลกนะคะ ก็สามารถร่วมฟังสวดเจริญพระพุทธมนต์กันได้ผ่านระบบซูม ในเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 28 เมษายน เพื่อทำใจให้ผ่องใสสร้างสิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ครอบครัวของเราในบ้านของเรา ด้วยการเข้าซูมฟังสวดเจริญพระพุทธมนต์ไปพร้อมกันทั่วโลกค่ะ ทุกท่านคะบุญเท่านั้นนะคะ ถึงจะสู้กับกระแสแห่งบาปอกุศลได้ค่ะ เราจึงต้องรักษาใจให้อยู่ในบุญกันตลอดทั้งวันนะคะ วัดพระธรรมกายก็นับเป็นอู่แห่งทะเลบุญ ที่ให้พวกเราได้เก็บเกี่ยวบุญใหญ่ไปด้วยกัน ในพิธีอุปสมบทสามเณร DCI รุ่นที่ 18 จำนวน 18 รูปค่ะ จากกองกิจการนิสิต DCI สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกาย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคมนี้ ที่อุโบสถวัดพระธรรมกายค่ะ ถ้าเรากล่าวถึงสามเณร DCI ทั้ง 18 รูปนะคะ ซึ่งเป็นเหล่ากอของสมณะนี้ ล้วนเป็นสามเณรที่ตั้งใจรักษาไว้ซึ่งพระรัตนตรัย อันประกอบด้วยพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ ให้สมบูรณ์พร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญา โดยได้รับการฝึกฝนอบรมตนจากกองกิจการนิสิต DCI สำนักการศึกษาค่ะ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังความรู้ความสามารถให้กับสามเณรใน 3 ด้าน ก็คือด้านพุทธศาสตร์ การศึกษาพระบาลี 2 ด้านการเผยแผ่ คือการศึกษาบทฝึกเพื่อการเผยแผ่ และสืบทอดพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ 3 ค่ะ ด้านเทคโนโลยีนะคะ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการกิจการงานพระพุทธศาสนา ให้เป็นไปในทางที่เหมาะสมกับยุคสมัย รวมไปถึงการศึกษาภาษาต่างประเทศ ที่จะสร้างโอกาสให้ชนทั้งหลายต่างเชื้อชาติศาสนา ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นหลักธรรมที่แท้จริงของชีวิตค่ะ ซึ่งบทฝึกทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ ล้วนเป็นวัตถุประสงค์หลักที่กองกิจการนิสิต DCI สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกายนะคะ ต้องการปลูกฝังให้สามเณรได้ตระหนักถึงการเป็นศาสนทายาทผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังบทสัมภาษณ์ของพระมหาด็อกเตอร์อภิชาติ ชานะสุโภ หัวหน้ากองกิจกรรมนิสิต DCI ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักการศึกษาได้ให้สัมภาษณ์ไว้เราไปรับฟังพร้อมกันค่ะ
ก็ขอเจริญพร สำหรับท่านผู้มีทุกท่านนะ วันนี้ หลวงพี่ได้พูดถึงเรื่องของ การอุปสมบทของสามเณรเตรียม DCI รุ่นที่ 18 จำนวน 18 รูป ซึ่งถือว่าเป็นวาระโอกาสพิเศษ ที่เป็นบุญใหญ่ที่พวกเราทุกท่านเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 นี้ ซึ่งการอุปสมบทนั้นจะมีที่โบสถ์พระไตรปิฎกณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งในสถานการณ์โควิดเราอาจจะไม่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรม แต่ว่าเราสามารถร่วมบุญได้ผ่านห้องขันติหรือ ภาคที่ทุกท่านได้สังกัด แล้วก็สามารถร่วมบุญแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญผ่าน ซูมได้นะ ทีนี้โครงการอุปสมบทนี้เนี่ยถามว่า สามเณรหรือว่าพระ DCI ที่จะอุปสมบทครั้งนี้เป็นโครงการอย่างไรเนี่ยวัตถุประสงค์แรกของเราเลยก็คือว่าโครงการนี้เราต้องการสร้างศาสนทายาท ให้มีเพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นของโครงการอบรมในการที่เรามีการจัดการศึกษาของ DCI เนี่ยก็เพื่อที่ต้องการที่จะให้ พระภิกษุและสามเณรที่มีความต้องการที่จะสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะเนี่ย แต่ว่า ท่านมารู้ ตอนที่ท่านยังหนุ่มแล้วก็อายุยังน้อยแต่การศึกษาท่านยังไม่จบปริญญาตรีเนี่ยแต่ท่านมีความศรัทธามีความตั้งใจอยากจะบวชดังนั้นเนี่ย หลวงพ่อและหมู่คณะก็จึงมีสถาบันนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาท่าน ให้ท่านได้มีความรู้ คือคุณวุฒิที่สูงขึ้นแล้วก็มีวัยที่พอเหมาะกับการที่จะขยายงานพระศาสนาในอนาคต ดังนั้นวัตถุประสงค์ในการที่เรามี DCI สถาบันแห่งนี้ก็เพื่อที่เราจะสร้างศาสนทายาทให้เผยแผ่พุทธศาสนาและงานของหมู่คณะต่อไป การที่มีการอุปสมบทของสามเณรเตรียม DCI ก็มีวัตถุประสงค์ตั้งแต่เริ่มต้นคือการต้องการสร้างศาสนทายาทไว้สืบทอดพระพุทธศาสนา และการเพิ่มเติมความรู้ให้ท่านได้มีความรู้ด้านปริยัติที่พร้อม ที่จะเทศนาให้กับญาติโยมได้เรียนรู้ในปัจจุบันนี้ ก็ท่านใดก็ตามที่มีโอกาสก็ขอเรียนเชิญเอาบุญใหญ่ด้วยกันกับการอุปสมบททั้งหมด 18 รูป โดยร่วมบุญได้ตามความปรารถนาแล้วก็ตามความ ที่ท่านได้ จะร่วมบุญกับ ห้องขันติหรือผู้ประสานงานท่านสังกัด แล้วก็ร่วมบุญโดยการอนุโมทนาบุญผ่านซูมวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ในช่วงบ่าย 13:30 น.เป็นต้นไปหลวงพี่ก็ขอเชิญชวนและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณที่นี้นะ
ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านค่ะได้เข้าซูมเพื่อร่วมอนุโมทนาบุญนะคะในพิธีอุปสมบทกับสามเณร DCI รุ่นที่ 18 ในวันที่ 1 พฤษภาคมไปด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีโครงการดีๆจากสำนักการศึกษาวัดพระธรรมกายที่ได้จัดขึ้นนั่นก็คือโครงการพระไตรปิฎกศึกษาค่ะการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตามพุทธโอวาทมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ ต้องบอกว่าโครงการพระไตรปิฎกศึกษานี้เกิดขึ้นจากการที่วัดพระธรรมกายเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะเป็นประโยชน์แก่ชนทั้งหลายที่ได้มาศึกษาค่ะเพื่อที่จะได้นำความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะทางผู้เรียนเองยังได้กำลังใจในการทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตรงนี้ก็นับเป็นหัวใจของการเรียนพระไตรปิฎกศึกษาค่ะที่ทางกองอบรมบุคลากรสำนักเผยแผ่ได้ตั้งใจจัดให้มีการศึกษานี้ขึ้นแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันได้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะทางโครงการจึงปรับระบบการเรียนเป็นแบบออนไลน์ผ่านซูมทั้งหมด ซึ่งนับเป็นเรื่องดีทีเดียวนะคะเพราะจะทำให้สาธุชนที่มีความสนใจในพระไตรปิฎกสามารถเข้าฟังการบรรยายได้ด้วยค่ะซึ่งโครงการพระไตรปิฎกศึกษาค่ะได้แบ่งหลักสูตรออกเป็น3ระดับคือพระไตรปิฎกชั้นตรีค่ะเป็นพระสูตรว่าด้วยเรื่องการปรับทิฏฐิและศรัทธา พระไตรปิฎกชั้นโทเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการฝึกฝนอบรมตนเองและพระไตรปิฎกชั้นเอกค่ะเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะโดยทางโครงการได้จัดให้มีการบรรยายผ่านซูมดังนี้พระไตรปิฎกศึกษาชั้นตรีบรรยายในวันที่ 9 พฤษภาคมในเวลา 12:15 น.ถึง 13:45 น.ค่ะในวิชากฎแห่งกรรมโดยพระอาจารย์จุมพลปุญญพโลผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่เป็นอาจารย์ผู้สอนค่ะ พระไตรปิฎกชั้นโทบรรยายในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมเวลา 16 น.ถึง 17:30 น.นะคะในวิชา 5 ห้องสร้างนิสัยโดยพระอาจารย์ต่อชัยชยธโรหัวหน้าโครงการอบรมธรรมทายาทสำนักเผยแผ่เป็นพระอาจารย์ผู้สอนค่ะ พระไตรปิฎกศึกษาชั้นเอกบรรยายในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม เวลา 18:30 น.ถึง 20 น.ในวิชากูตะทันตะ โดยพระมหาธรรมสถิตธรรมทิโต ปริญญธรรม 9 ประโยค พระอาจารย์กองปฏิบัติธรรมสำนักเผยแผ่เป็นพระอาจารย์ผู้สอน นับเป็นโอกาสอันดีของคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่จะได้ฟังธรรมะจากพระเถระผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรม ที่จะได้น้อมนำคำสอนอันทรงคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ มาถ่ายทอดให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ ซึ่งจะได้นำไปเป็นหลักในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากเรียนโครงการพระไตรปิฎกศึกษาค่ะ ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 มิถุนายน หรือติดต่อไปได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 065-695-4195 ค่ะ ก็สามารถโทรไปแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทุกท่านคะผู้ที่ได้รับฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านพระไตรปิฎกศึกษา นับว่าได้พบขุมทรัพย์ทางปัญญาที่จะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองได้ ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย จึงอยากขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ในทุกๆบุญผ่านซูมของทางวัดพระธรรมกายกันเยอะๆค่ะ และอย่าลืมค่ะ ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลอันเป็นที่รัก มาร่วมสั่งสมบุญออนไลน์ผ่านซูมด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boonnews มีสถิติ 10 อันดับแรกนะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงในทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับที่ได้สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนว่าจะมีจังหวัดใดบ้าง หรือว่ามีภาคใดบ้างที่ได้ 10 อันดับแรกไปติดตามได้นะครับใน Top 10 สวดธรรมจักรทั่วไทยครับ สำหรับ 10 อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 3 จังหวัดเลย อันดับที่ 4 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 5 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 7 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน และอันดับที่ 10 จังหวัดชลบุรีครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับอันดับที่ 1 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 2 นครหลวง 10 อันดับที่ 3 นครหลวง 1 อันดับที่ 4 นครหลวง 13 อันดับที่ 5 นครหลวง 12 อันดับที่ 6 นครหลวง 8 อันดับที่ 7 นครหลวง 9 อันดับที่ 8 นครหลวง 6 อันดับที่ 9 นครหลวง 5 และอันดับที่ 10 นครหลวง 4 ครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boonnews มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าร่วมพิธีกรรมหรือกิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์กัน จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในผังรายการ zoom072.net ครับ เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่เว็บไซต์ www.zoom072.com/po/4 หรือ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 น.ถึง 19 น.พบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง ร่วมรับชมประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 18:46 น.ถึง 21 น.สวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรออนไลน์ของช่องนครหลวง 11/8 11E รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/n11e/2 เวลา 20 น.ถึง 21 น.ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมะพิเศษเรื่อง รอเธอกลับมา โดยพระอาจารย์อนวัฒน์ ภูริวโร รับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 790 096 34 Passcode 072 โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ครับ ในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ และเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วทุกมุมโลก ได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาผ่านระบบซูมออนไลน์ อธิษฐานจิตให้มวลมนุษยชาติทั่วทั้งโลกนะครับ มีความสงบสุขร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 28 เมษายนที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ โดยทุกท่านสามารถเข้าไปร่วมพิธีกรรมงานบุญได้นะครับ ที่เว็บไซต์ www.zoom072.com ครับ และในช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำประชาสัมพันธ์นะครับ พระคุณเจ้าทุกรูปรวมไปถึงสาธุชนทุกท่าน ได้รักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัด และสวมใส่หน้ากากอนามัยตามหลักกฎหมายที่กำลังมีอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับในบุญนิวส์คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ โดยสามารถเข้าไปที่โซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ และการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับ สามารถส่งได้ทาง LINE Application โดยการสแกน QR Code และ LINE ID รวมไปถึงอีเมลที่ tvdmcnews@gmail.com ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าศีลวโตเจโตปนิธิความตั้งใจของผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้รณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ